สอบวิชาสังคมค่ะ แล้วก็แม่จะถามนะ โอวาทสามมีอะไรบ้างคะ
โอวาทสาม ไม่ ทำความชั่ว
ข้อสอง
ข้อสองการทำความดี
อืม
ข้อสามทำจิตใจให้บริสุทธิ์
ท่าน อ่า ไม่ทำความชั่วนี้ก็จะมีอะไรนะ
มี
เบญจศ
ศีลีห้าข้อ
ลเอ่อศีลห้า
หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ สอง
ไม่
ไม่ ลักทรัพย์
อ่า
สาม กะ
ไม่ประพฤติ
ไม่ปัดพึก
ผิดในกาม
ในกาม
ในกาม
กาม
สี
สี่ไม่พูดโกหกหลอกลวง
่ อ่า
ห้า ไม่ดื่มสุราหรือของมึนเมา
อืม แล้วก็อะไรนะ การทำความดีมีอะไรบ้าง มีอะไรนะ เบญจธรรม
มินธรรม
อะไรอีก
แล้วก็มีสัง
คหวัตถุสี
คห วัตถุสี่
่ คารวะ
ฆราวาส
ธรรมสี่
ธรรม
อัฏ
อัฏ
ฐะ
ฐ
สาม
สา ม
อืม อะไรอีก
โอวาท สามทำ
กตัญญู
ให้จิตใจสงบ
กตัญญูต่ออะไรชุมชน ทั้งหมด จบแล้ว